ความลับของเศษเหรียญ คุณจงใช้เงินก้อนเล็ก ดึงดูดเงินก้อนโต วันนี้ครูเก๋มี สิบห้า บทเรียนจากหนังสือเอามาฝากคุณนะคะ ข้อที่หนึ่ง แม้จะเป็นเพียงเศษเหรียญที่มีมูลค่าเล็กน้อย แต่ถ้าคุณได้มันมาด้วยความรู้สึกที่คุณเห็นคุณค่า คุณจะสัมผัสถึงความมั่งคั่งได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าสะสมความรู้สึกมั่งคั่งไปเรื่อยๆ สุดท้ายจะส่งผลกลับมาเป็นความมั่งคั่งในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่ได้จริงๆค่ะ ข้อที่สอง คนที่หาเงินเก่งจะปฏิบัติต่อเงินเหมือนกับปฏิบัติต่อคน นั่นก็คือการปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียม ก็จะเปรียบเสมือนการปฏิบัติต่อเงินอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าเงินนั้นจะมากหรือน้อย คุณจะต้องไม่ดูถูกเงิน คนที่ดูถูกเงินไม่ว่าเงินมากเงินน้อย จะไม่มีทางได้เงินจำนวนมหาศาลเป็นอันขาด ข้อสาม หากเป้าหมายของคุณคือการมีชีวิตที่ไม่ขัดสนเรื่องเงินทองแล้วแล้วก็ สิ่งที่คุณควรจะต้องทำเป็นอันดับแรก คือการจัดระเบียบของกระเป๋าเงินของคุณให้เรียบร้อยซะก่อน ข้อสี่ การจัดระเบียบกระเป๋าเงินจะช่วยให้คุณรู้ว่าข้างในมีอะไรอยู่บ้าง กระเป๋าเงินของคนที่หาเงินเก่ง จะมีจุดเด่นตรงที่เขาจัดระเบียบเอาไว้อย่างเรียบร้อย ดูดี ไม่ใส่ของที่เกินความจำเป็น ไม่มีใบเสร็จต่างๆที่เป็นค่าใช้จ่ายรกๆที่ไม่เคยเคลียร์ออก เขาจะเรียงเงินจากค่าน้อยไปหาค่ามาก หยิบจับใช้จ่ายได้อย่างสะดวกสบาย และรู้ว่าเงินเหลือมากน้อยเท่าไหร่ ข้อที่ห้า การใส่เครื่องรางเรียกทรัพย์ในกระเป๋า ถ้าคุณรู้สึกอิ่มใจก็อาจจะทำได้ เวลามองดูเครื่องรางก็ถือว่าคุณได้ใส่ความเชื่อใจ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ขาดแคลน นั่นก็เป็นความเชื่อของคุณ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณเชื่อว่าอะไรดีสิ่งนั้นมันจะดีเสมอ แต่อะไรก็ตามที่เราไม่เชื่อ มันก็จะไม่มีทางดีเกิดขึ้นมาได้ ดังนั้นไม่ได้บอกว่าเครื่องรางเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นสิ่งที่ถ้าคุณใส่ไว้ แล้วคุณรู้สึกว่ามันจะดึงดูดเงินแล้วแล้วก็ ความเชื่อของคุณจะหาวิธีเพิ่มรายได้ให้ตัวเองดึงดูดเงินเข้ามาจริงๆนั่นเองค่ะ ข้อที่หก ความปรารถนาที่จะครอบครองสิ่งของที่มีคุณภาพ จะปูทางไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริงภายภาคหน้า คุณจงรู้สึกก่อน ปรารถนาก่อน มีความต้องการอย่างแรงกล้าก่อน สิ่งเหล่านั้นถึงจะเกิดขึ้นจริงได้ ข้อเจ็ด คนที่หาเงินเก่ง จะมีความเข้าใจเรื่องเงินต่างจากคนอื่น โดยเขาจะมองว่าเงินก้อนโตเกิดจากการรวมกันของเงินหน่วยเล็กๆ และสะสมกลายเป็นเงินจำนวนมากนั่นเอง ข้อ แปด กระเป๋าเงินจะแสดงให้เห็นถึงวิธีคิดและท่าทีของคนคนนั้นที่มีต่อเงิน และต่อความจริงใจที่ความเป็นจริงเกี่ยวกับเงินนั้นๆ ถ้ามีความรู้สึกเป็นบวกต่อเงิน และรู้ค่าของเงิน กระเป๋าเงินจะเป็นระเบียบเรียบร้อย มีเพียงเงินสดและบัตรที่จำเป็นเท่านั้น ไม่ได้มีอย่างอื่นที่รกรุงรังกระเป๋าอย่างแน่นอน ข้อ เก้า เวลาที่มีรายได้เข้ามา ให้กันเงินเอาไว้ออมด้วย คุณจะต้องออมเงินทันทีที่คุณมีรายได้เข้ามา ไม่ใช่ออมหลังจากที่คุณใช้แล้วเหลือ คุณกันเงินออกมาก่อน เพื่อสร้างพื้นฐานทางการออมเงินที่ดีให้กับตัวคุณ แล้วคุณก็ใช้ชีวิตแต่ละวันด้วยเงินส่วนที่เหลือ ดังนั้นจงทำให้เป็นนิสัย อาจจะกันไว้มากไว้น้อยเอาที่คุณเหมาะสม ไม่ได้หมายความว่าการออมเงินทีละยี่สิบทีละร้อยจะทำให้คุณรวย แต่เขาไม่ได้สนใจว่าจำนวนเงินมากหรือน้อย เขาสนใจตรงที่ว่านิสัยสำคัญกว่าจำนวนค่ะ ข้อ สิบ คนที่เก็บเงินอยู่แตกต่างกับคนที่เก็บเงินไม่อยู่ ทำไมถึงแตกต่างกันน่ะล่ะคะ มันแตกต่างกันตรงที่คุณสามารถออมเงินจนเป็นนิสัยได้หรือเปล่า ถ้าคิดว่าจะเพิ่มเงินออมวิธีการที่ง่ายและเร็วที่สุด ก็คือการลงมือออมเลยทันที ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องบอกว่าเดี๋ยวเริ่มเดือนหน้า เดี๋ยวเริ่มเดือนไหน ถ้าคุณจะออมสามารถหักเงินในกระเป๋าคุณตอนนี้ไปเก็บออมได้เลยค่ะ ข้อ สิบเอ็ด คนที่หาเงินเก่งจะไม่คิดว่าเงินเป็นของตัวเอง แต่จะคิดว่าเป็นเงินของคนอื่นเอามาฝากไว้ การคิดแบบนี้จะช่วยให้ใช้เงินอย่างรู้คุณค่ามากกว่า เพราะว่าหากคุณคิดว่าเป็นเงินคุณเอง คุณก็จะใช้จนหมดตอนไหนก็ได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าอันนี้เป็นเงินที่คุณพ่อหรือคุณแม่ฝากเอาไว้ ลูกๆฝากเอาไว้ จะต้องเอาให้เขาตอนเขาโตตอนเขาเรียน หรือถ้าของคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องดูแลท่านตอนแก่ ถ้าคุณคิดแบบนี้เวลาคุณจะใช้เงินแต่ละบาท คุณจะมีความรอบคอบในการใช้เงินที่มากขึ้น พูดง่ายๆเขาเรียกว่านี่เป็นกุศโลบายนั่นเองค่ะ ข้อ สิบสอง บางครั้งคนเราก็จำเป็นจะต้องใช้เงินฟุ่มเฟือยบ้าง เพื่อเป็นบทเรียนหรือว่าเป็นเกราะป้องกันให้เรารู้จักพฤติกรรมการใช้เงิน เอาง่ายๆนะคะ เขาเรียกว่าการใช้เงินซื้อความสุข เพราะบางทีการที่คุณหาเงินมาได้โดยไม่ใช้เลย คุณก็จะรู้สึกว่าทุกวันนี้คุณทำเพื่ออะไร คุณหาเงินไปทำไม แต่ไม่ได้หมายความว่าข้อนี้จะให้คุณใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยเกินตัวนะคะ หมายความว่าเวลาที่คุณได้เงินมา คุณควรกันเงินส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับซื้อความสุขให้กับตัวเอง และจำกัดว่าคุณจะใช้ได้เพียงเท่านั้น ถ้าคุณมีโอกาสที่จะได้ใช้เงินนั้น คุณใช้มันด้วยความสบายใจ และคุณจะมีแรงที่จะไปหามันเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็กันส่วนนั้นเอาไว้สำหรับตัวเองนะคะ ข้อ สิบสาม การรู้จักพอเป็น กฎเกณฑ์ของธรรมชาติ คุณต้องรู้จักพอให้เป็น ต้องตระหนักอยู่เสมอว่าแค่ไหนถึงจะพอดีสำหรับตัวคุณ เพื่อจะไม่ให้เกิดความโลภเข้ามาครอบงำความคิด ซึ่งข้อนี้ครูเก๋บอกไม่ได้ว่าพอของแต่ละคนคือเท่าไหร่ บางคนอาจจะหาได้มาก บางคนอาจจะหาได้น้อย ดังนั้นหาลิมิตของตัวเองให้เจอ ว่าคำว่ารู้จักพอให้เป็นของคุณเนี่ย พอของคุณคือเท่าไหร่ ข้อ สิบสี่ คนที่หาเงินเก่งที่สุดคือคนที่อยู่ได้แม้รายได้จะเป็นศูนย์ นั่นก็คือเขามีทักษะมีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเงินได้อยู่ตลอดเวลา เขาจะอยู่ได้ในสังคมโลกยุคปัจจุบัน คนที่บางคนคุณเคยได้ยินไหมคะที่เขาพูดว่า ถ้าเกิดว่าเราเอาเงินทั้งโลกของทุกคนในมือเนี่ยเอาไปกองรวมกันไว้เป็นกองกลาง แล้วก็แบ่งเงินกลับไปเท่าๆกัน ให้ระยะเวลาผ่านจากนั้นประมาณสองปี คนรวยจะกลับมารวยเหมือนเดิม และคนจนจะกลับไปจนเหมือนเดิม เหตุผลเพราะว่าคนที่เขารวย เขาไม่ได้รวยเพราะเขามีเงินเยอะ แต่เขารวยเพราะเขารู้วิธีหาเงิน รู้วิธีจัดการเงินต่างหากล่ะ ปิดท้ายด้วยข้อ สิบห้า คุณจะมีเงินอยู่ในมือเท่าไหร่ไม่สำคัญ เพราะต่อให้เงินที่มี คุณสามารถใช้เงินนั้นจนหมดเป็นศูนย์บาท แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าตัวคุณเองมีความมั่งคั่งมีความสามารถ คุณจะหาเงินกลับคืนมาได้เสมอค่ะ ดังนั้นจงอย่าดูถูกเงิน จงอย่าคิดว่าเศษเหรียญเป็นเงินไม่สำคัญ คุณจงให้ความสำคัญกับเงินเหมือนคุณให้ความสำคัญกับคน ดังนั้นไม่มีใครดีเกินใคร ไม่มีใครรวยหรือจนเกินใคร ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ศักยภาพของคุณมานำ นำมาใช้ในการหาเงินหรือพัฒนาตนเอง ให้สามารถเป็นคนมีความมั่งคั่งด้วยตัวเองได้หรือเปล่า ดังนั้นหวังว่า สิบห้า ข้อนี้จะเป็นข้อคิดในการบริหารจัดการเงิน เพื่อให้ปีหน้า ปีต่อไปและทุกๆปี เป็นปีที่คุณประสบความสำเร็จและมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องพอดแคสต์ ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ